รากของความสำเร็จก็คือต้นกำเนิดที่ให้ชีวิตเรา นี่คือเหตุผลที่อยากย้ำในทุกๆวันหยุดที่คุณมีเวลา ขอจงเป็นลูกที่กตัญญู จงเป็นลูกที่รักพ่อแม่ ชีวิตคุณจะเจริญขึ้นแน่ๆ ครูเชื่อว่าเราจะเป็นคนแบบเดียวกัน เพราะเราศีลเสมอกัน เราจึงได้พบกัน ครูเป็นคนรักพ่อรักแม่ และเชื่อว่าสถาบันครอบครัว คือสิ่งที่ผลักดันให้ชีวิตคนมีกำลังใจ ทำสิ่งดีๆ ให้กัน ให้กับคนที่บ้านสักอย่างหนึ่ง อะไรก็ได้ที่ทำให้แม่เรายิ้มได้ อะไรก็ได้ที่ทำให้พ่อเรามีความสุข อย่าลืมไปทำกันนะคะ ครูเชื่อว่าทุกคนทำได้ นี่คือรากของความสำเร็จนะคะ รากของความสำเร็จของคนเรามันก็อยู่ที่ความกตัญญูนะคะ ทุกคน อยู่ที่ความกตัญญูรู้คุณจริง ๆ นะคะ ใครอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ จงกตัญญูนะคะ ทุกคน กตัญญูกับพ่อกับแม่ให้ดีที่สุดนะคะ ดูแลท่านเมื่อยามแก่เฒ่านะคะ ดูแลท่านให้ดีนะคะ การงานการเงินของเรามันก็จะหลั่งไหลเข้ามานะคะ ทุกคน เพราะความกตัญญูนะคะ เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่ามนุษย์ทุกคนนะคะ จะเจริญ